โอ้ยโฉไข่ด้วย เลิกถ่ายไข่เสือที่
ไหน
นี่นี่นี่ไข่เสือนะ ไข่เสือเดี๋ยวนี่
ลงตะนองพี่ได้ไป
โนตัวนู้นจะมาอีตวงเลย
คงลองเลื่อนรถไปเรื่อยๆที่เผื่อมันกระโดดลง
เดี๋ยวมันกระโดดฟองเลื่อนไปได้ฟองเดี๋ยวมันกระโดด
ถ่าย
พาเสือชมรถ
นอนเลย นอนไม่ได้ ราชสีห์ของแต่
ไปไอ้มันเลย
มันนอนไม่ได้
โทรศัพท์หรือ
นี่นี่วิดีโอจ้ะ
ค่ะ
นี่ลูกก็ยัง
เปิดแล้วเนี่ยก็ได้เลย ได้ได้เรา ถ้าเป็นวิดีโอก็ได้เดี๋ยวค่อยไปตัดเอา
ถ่ายไปไหนถึงทางออกแล้ว
เธอ ไปเทียบรถให้พี่ได้ถ่ายคลิปที แล้วน้อง
แมวอะ
โทรไปบอกพี่ให้ปิดกระจกแล้วไปเทียบรถให้พี่ได้ถ่ายคลิปมัน
นี่
ไปได้ไปไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันกระโดดลงเองนะมั่ง
กลัวมันมันเข้าในนู้นไม่ได้ค่ะมันเป็นสัตว์ล่า
ลง
จะไปไหนจะไปไหน
ลงแล้วลงแล้วโอ้